สวัสดีชุบครับก็มาอยู่กับมาอยู่กับหน้า Facebook ก็มาสอนการเพิ่มคนดูไลฟ์สด stream สดของตัว Facebook ก่อนนะก็ใครที่อยากมีคนดูไลฟ์สดเยอะๆครับก็สังเกตว่าบางคลิปอาจจะเยอะบางคลิปอาจจะน้อยนะก็การเปิดฟีดของตัว Facebook เนี่ยก็อยู่กับที่คนดูที่เราเพิ่มเข้าไปนี่นะก็คนดูเยอะก็ยิ่งจะเด้งหน้าฟีดตัวนี้เยอะนะก็คนดูเยอะที่สุดครับก็จะแนะนำเป็นวิดีโอแรกให้เรานั่นเองครับก็ใครที่ไลฟ์สดอยู่แล้วก็ Facebook ไม่เปิดการเห็นว่าเพิ่งสร้างเพจมาใหม่แล้วก็ยังไม่มีคนดูนะก็สามารถไปที่ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นการกด คัดลอกลิงก์เข้ามาเนาะแล้วก็ไปที่ไลฟ์สดของเขาครับแล้วก็เป็นการคัดลอกลิงก์ในผมก็จะเลือกเป็นการ เพิ่มคนดูไลฟ์สดให้พี่คนนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มาดูที่ไลฟ์สดแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตัวนี้ก็คือลิงก์ไลฟ์สดเนาะ มาเรากดคัดลอกเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับเกมเบียมนะครับเป็นเว็บไซต์เพื่อนต่างๆทางโซเชียลมีเดียใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้แล้วก็กรอกข้อมูลในการสมัครเนาะชื่องานครับอีเมลรหัสผ่านเนาะ ก็ตามนี้ครับชื่องานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะสองจอนี้ก็ติดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติก็ฉันได้อ่านข้อไขแล้วก็ตกลงแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปครับ แล้วก็มากรอกข้อมูลที่สมัครไปเมื่อกี้ครับก็คือชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็กดลงชื่องานไปที่เลยเนาะ โอเคตอนนี้ก็เป็นการลงชื่องานครับเรียบร้อยก็มาดูที่หมวดหมู่ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะมีตัว Facebook YouTube TikTok หรือว่าบริการอื่นๆที่มากมายก็สามารถบริใช้งานที่ผู้ชมต้องการใช้งานก็ได้แล้วก็จะได้วิธีการ เพิ่มคนดูของตัว Facebook นั่นเองครับเนาะก็จะเขียนว่าเพิ่มคนดูครับ stream ไลฟ์สด TikTok เคยขอแบบไลฟ์สดของตัว Facebook ตรงนี้เนาะ อ่าเราเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการได้แล้วแล้วก็มาเลือกบริการครับตัวนี้ก็เป็นบริการขั้นต่ำอยู่ที่สิบห้านาทีเนาะสรุปก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบนาทีครับหรือว่าสี่ร้อยแปดสิบนาทีนะก็จะทำการเพิ่มให้ดูสักประมาณสิบห้านาทีแล้วกันเนาะแล้วก็เลือกบริการที่ต้องการครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นให้เราใส่ลิงก์ก็คือลิงก์ที่เราเข้ารับเมื่อกี้นะกดวางลงไปครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาณครับในการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบนะสูงสุดอยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นครับผมก็จะทำการปั๊มมาดูสักประมาณ หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะก็กดสั่งซื้อไปนะครับ เมื่อเรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะได้ใบเสร็จสีเขียวนี้แจ้งว่าระบบได้รับคำซื้อหมดแล้วรหัสคือแปด หกเก้าเก้าสามเก้านะตอนนี้ก็เป็นบริการครับเพิ่มมาดูไลฟ์สดเนาะแล้วก็ Facebook ครับขั้นต่ำอยู่ที่สิบห้านาทีทางผมก็เลือกไปอยู่สิบห้านาทีครับอันนี้ก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยนะเข้ากันอยู่ที่สิบสองบาทเนาะ อ่าแล้วก็กลับมาดูคนเดิมคนดูเดิมอยู่ดีตอนนี้ประมาณเจ็ดคนครับไม่เกินสิบคนแล้วก็รอยอดแล้วเกินสักครู่เนาะ ขณะรอยอดขึ้นเรามาสอนใช้งานในตัวไซต์ก่อนเนาะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตัวนี้ในการใช้งานก็กดการเติมเงินอันนี้เป็นช่องทางการเติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ตรงนั้นไปมีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet ครับ Ang Pao Wallet ครับหรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะหรือว่าช่องทางต่างๆก็เป็นการเติมเงินต่างประเทศพวกเหรียญบิตคอยน์ครับหรือว่าซื้อเงินที่ช่องต่างๆก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมต่างๆก็สามารถมาดูที่ตรงนี้เลยนะครับ สังเกตว่าตัวนี้ก็คนดูคนเดิมอยู่ที่ประมาณสิบคนนะตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยกว่าคนนะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สังเกตว่าคนดูจริงครับก็ ตัวนี้เขาก็เลยเฟซก็ไม่หายนะเพราะว่าเป็นคนดูจริงที่เข้ามาครับนะก็ใครที่สนใจใช้งานนะต้องการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดแล้วก็เปิดการเห็นของคลิปเราก็สามารถมาใช้งานได้ที่ตัวเว็บไซต์ เอ็มนะผมเปิดลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ให้นะเฟซนี้ก็ไม่มีเวลาใช้คลิปหน้าผม